พระราชาทรงอารักขา ก็ในการนั้นพระราชาตรัสถามว่า บุตรของเราเห็นอะไรจึงจักบวช พวกอำมาตย์กราบทูลว่า เห็นบุพนิมิตสี่ ตรัสถามต่อไปว่าอะไรบ้าง พวกอำมาตย์กราบทูลว่า คนแก่เพราะชรา คนเจ็บป่วย คนตาย ปปชิต พระราชาตรัสว่า จำเดิมแต่นี้ไป พวกท่านอย่าได้นำนิมิตเห็นปานนี้เข้าไปยังที่อยู่แห่งบุตรของเรา เราไม่ต้องการให้บุตรเราเป็นพระพุทธเจ้า เราต้องการจะเห็นบุตรของเราครอบครองราชสมบัติที่เป็นใหญ่และปกครองทวีปใหญ่ทั้งสี่ ซึ่งมีทวีปเล็กสองหมื่นเป็นบริวาร ห้อมล้อมไปด้วยบริษัท มีปริมณฑลได้สามสิบหกโยชน์ ท่องเที่ยวไปในพื้นนภากาศ เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้ว ทรงมีรับสั่งให้วางอารักขาไว้ในที่ทุกๆคาวุธในทิศทั้งสี่ เพื่อจะห้ามไม่ให้นิมิตทั้งสี่ประการเหล่านั้น เข้ามายังครองจักษุของพระกุมาร ในวันนั้นเมื่อตระกูลพระญาติแปดหมื่นประชุมกันในที่มงคลสถาน พระญาติแต่ละตระกูลต่างยินยอมยกบุตรให้ตระกูลละองค์ว่า พระกุมารสิทธัตถะนี้จะเป็นพระพุทธเจ้า หรือพระราชาก็ตาม พวกเราจะให้บุตรตระกูลละคน ถ้าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าก็จะมีสมณกษัตริย์ห้อมล้อมเที่ยวไป แม้ถ้าเป็นพระราชาก็จะมีขัตติยกุมารนั่นแหละ ให้เกียรติและห้อมล้อมเที่ยวไป พระราชาทรงตั้งนางนม ล้วนมีรูปทรงงามเยี่ยม ปราศจากโทษทุกประการแก่พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทรงเจริญวัยด้วยบริวารใหญ่ และด้วยส่วนแห่งความงามอันยิ่งใหญ่